ตอนนี้ก็ ปักเบ็ดไว้นะครับ ปลานิลน้อยเยอะมากเลยดูดิ อันนี้ก็กินหมดแล้ว อันนี้ก็หมดเกลี้ยงเลยปลานิลกิน ปลาน้อยเยอะครับ ตัวนี้วันนี้ใช้เหยื่อหัวใจไก่นะ เหลืออีกคันหนึ่ง นู่นอีกคันหนึ่งนะครับฝั่งนู้น อันนี้หมดยัง เฮ้ย ไป อู้ อู้ เออ ใหญ่ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ทุ่ม เฮ้ย 2 ทุ่มกว่า 2 ทุ่มแล้วเนี่ย 2 ทุ่ม 10 นาทีนะครับ ก็ เพิ่งมาถึงบ้านเนาะ ดีว่าที่เปิดไฟไว้นะครับ หลังจากเลิกงานมาก็คือสิ่งที่ จะต้อง ทำต่อคือไปที่สวนนะครับ ตอนนี้ก็คือ หลังจากกลับจากสวนเนาะ สวนก็มีภารกิจเยอะนะครับ มันก็ ให้อาหารปลาหาอาหารทำกับข้าว แต่ตอนนี้ก็คือ <laughs> มันไม่มี กับข้าวนะครับ ที่ปลาได้มาอยู่ ก็ วันนี้ก็มีพี่คนหนึ่งเขามาก็ให้เขาไป แต่ก็ เราก็กินบ่อยแล้วแหละ แต่ที่จริงเรามีเมนูในหัวใจ ก็คือว่ามีหมูอยู่นะครับ ก็จะมาเก็บผักเคียว ก็ ผัดกะเพรา ผักเคียว ใส่หมู ครับ ผักเคียวนี่ก็ ที่ว่าเคยเห็นกันนะครับ ขาดการดูแลเหมือนกันนะ พอคิดว่ามันคงจะโตได้แต่เห็นไหม มันก็บิดก็งอเพราะว่าที่จริงเขาก็ต้องการดูแลเหมือนคนเรานะครับ ผมก็ ละเลยบ้างแหละ เพราะว่าผมก็ไม่มีเวลาที่จะดูแลเขาเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะไปที่สวน อย่างเงี้ยนะฮะ มีก็แมงกินบ้างนะครับ แมงกินบ้างก็ไม่เป็นไร แมงกินได้ก็คือปลอดภัยเสมอสำหรับชีวิตมนุษย์เนาะ ไม่มีสารเคมีแน่นอน เราก็พยายามเด็ดที่ มัน ห้อยๆใบแรกนะครับเห็นไหมหอยก็คือเป็นศัตรูของเขา ที่นี่นะ ก็ กำจัด ไปนะครับ การมีผักเคียวนี่ผมถือว่าถ้าเป็นราชินีแห่งผักจริงๆตามที่เขาโฆษณากันเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่เพื่อการตลาดเนี่ยคือมันก็เป็นบุญกุศลของผมแหละที่ได้กินผักที่มีประโยชน์ขนาดนี้ ก็ เป็นคะน้าใบหยิกนะครับพันหนึ่งที่ เอามาผัดแล้วกัน เผื่อพรุ่งนี้ทำกับข้าวไปทำงานนะครับ ขนาดไม่ได้ดูแลและไม่ได้ใส่ใจนะครับ ก็ใบงามอยู่นะถึงแม้จะแมงกินหน่อยแต่ว่าความปลอดภัยเนี่ยอยู่ในใจเสมอ นะครับ เด็ดไปเยอะๆเพราะว่า ยังไงเราก็ต้องเอาไปทำกับข้าวกิน นี่ ด้วยความเปลี่ยนแปลงของอากาศก็ ทำให้ เสียไม่ค่อยดีนะครับ ฝนตกบ่อยช่วงนี้เนาะแล้วก็ ศัตรูของเขาอีกตัวหนึ่งเราก็คอยกำจัดเอานะครับเป็นหอย พวกที่ มันเลื้อยลงอย่างเงี้ยนะครับเราก็พยายามตัด ออกมาทำกินเลยนะครับ ปริมาณมันเยอะมากนะฮะ ดูดิ กินก็ไม่หวาดไม่ไหวแต่ถือว่าถ้ามันเป็นผักที่มีคุณประโยชน์สำหรับชีวิตของ เรา ก็ จัดมันซะถ้าซื้อมันแพงนักนะครับ ก็มาทำกะเพรา หมู ผัดผักเคียวกะเพราหมูแล้วกัน จัดไปครับ กะเพราวันนี้นะครับก็มี เศษเนื้อกับมันหมูนะครับที่อยู่ในตู้เย็น นะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คงจะทำให้มันกรอบไปเลยนะครับกับ กองผักเคียวพร้อมกับใบกะเพรานะครับที่เก็บมาจากสวนวันนี้นะ กะเพราสวยงามมากเนื่องจากได้ฝนนะครับ ผักเคียวก็กองเท่าภูเขาเหล่ากาเลยนะครับ แล้วก็ อาจจะมีไข่เจียวนิดหน่อยนะครับสำหรับมื้อนี้เผื่อวันพรุ่งนี้ด้วยก็ได้นะครับนี่คือ เมนูที่ทุกคนอาจจะบอกว่า มันเป็นเมนู อิจฉาเลยก็ได้เพราะคุณกินผักเคียวแต่อาจจะไม่อิจฉาเพราะคุณ กินหมูกรอบไปด้วย นะผักเคียวคือคุณภาพนะครับหมูกรอบนี่ ที่ผมจะทำเนี่ยคือเอาน้ำมันมันด้วยนะมาทอดไข่เจียวก็อร่อยชีวิตความต้องการของเราเองนะครับก็คืออาหาร ที่ให้พลังงานนะครับ แต่อาจจะไม่ใช่ อาหารที่เพื่อสุขภาพเท่าไหร่นะถ้าเปรียบเทียบกับ คนที่ทำงานในเมืองใหญ่หรือโรงงานอุตสาหกรรมใหญ่ที่เขาจะ ดูแลสุขภาพมากนะครับให้โรงพยาบาลมาตรวจมวลน้ำหนักบ้างอะไรบ้างนะ แต่ถ้าเราไม่ได้คิดถึงส่วนนั้นนะครับก็คือ อาหารการกินทุกอย่างมันมีความสุขแต่เพียงแค่กินให้มัน รู้ถึงคุณค่าและประโยชน์นะร่างกายก็อยู่ได้ละถ้าเปรียบเทียบกับ ปู่ย่าตายายของผมตอนนี้ก็อายุก็จะ100แล้วนะก็ยังอยู่ได้ แต่คนเราอยู่ไม่ได้ผมคิดว่ามันเป็นที่ความเครียดแล้วก็ความกดดันมากกว่านะครับ ใน ชีวิตการทำงานและบริบทของสังคมที่อยู่เมืองใหญ่เนาะ ดังนั้นก็คือ พยายามตัดความเครียดออกไปจากหัวสมองแล้วก็ทำอะไรในสิ่งที่เราชอบเรารักและเราอยากกินมากกว่า กับ ผักเคียวผัดหมูกรอบ กะเพราด้วยสุดยอดปลูกเองนะครับ มันกรอบได้พอดีนะครับ ผมก็มีแค่เพียง2อย่างที่ต้องมีอย่างคือเอาน้ำมันออกเพื่อไปเจียวไข่นะครับ แล้วก็ มีแค่พริกกับกระเทียมที่ต้องเจียวลงไปตามนะครับ แล้วก็เมื่อพริกกับกระเทียมสุกได้พอดีนะครับ ก็ใส่ผักเคียว ผสมกะเพราลงไปเลยนะตามด้วยเครื่องปรุงตอนหลังนะครับ ถ้ามัวแต่คิดเรื่องสุขภาพเนี่ยคงไม่ต้องกินกันพอดีนะครับ แค่ทำงานมันก็เหนื่อยอยู่แล้วในแต่ละวัน ส่วนเรื่องกินแล้วมากำหนดชีวิตตัวเองอีกก็คงจะจบข่าวนะครับชีวิตให้มันดำเนินไปถ้าตัดเรื่องพวกนี้ไปได้ชีวิตเราก็จะมีความสุขนะครับทั้งการกินและการทำงาน นี่ใส่ผักเคียว ครับเข้าไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ผัดกะเพราผักเคียวนะครับ ใส่หมูนะครับ โอ้โหก็หอมนะครับใส่เครื่องปรุงตามใจเรานะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับอาหารที่แต่ละคนที่ว่าหลังเลิกงานว่าเราจะไปกินอะไรดีล้วนแต่ราคา แพงเราก็ไม่ได้กินอาหารที่มันตามใจปากนะครับแต่มันตามใจเรากับสิ่งที่เรามีเนาะ และเครื่องปรุงก็ที่เรามีนะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าสิ่งที่คนบอกว่าอร่อยเนี่ยเครื่องปรุงมันจะต่างกับเราไหมสุดท้ายมันก็เป็นพวกซอสพวกน้ำตาลน้ำปลาที่เราไม่รู้ปริมาณด้วยนะครับว่าเขาใส่เท่าไหร่ แต่เรารู้ ว่าเราต้องใส่เท่าไหร่และอร่อยเท่าไหร่นี่คือของเราแต่บางคนเนี่ยไปซื้อกินมันอาจจะอร่อยมากเขาอาจจะใส่เยอะก็ได้ อย่าไปมัวกังวลถึงสุขภาพมากเกินไปเพราะความเครียดกับการทำงานของเราก็เยอะอยู่แล้ว เราก็ใส่ความพอดีนะครับแล้วก็สิ่งที่เรามี ผัดกะเพราหมูผักเคียววันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเมนูที่ ถือว่าสุดยอดของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ มากินด้วยกัน ครับผม กับเมนู บ้านๆของคนบ้านนอกอยู่ในเมืองครับ ผักเคียวจบไปนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเป็นไข่เจียว กะเพราผักเคียวนะครับที่ทำเสร็จไปนะฮะก็ น่าทานอร่อยรสชาติตามใจเรานะครับ ต่อมาก็คือไข่เจียวเนาะ โอ้น่าทานเลยนะครับ อาจจะสู้อาหารเราไม่ได้นะครับ ที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดเขาว่า ต้องใส่ผงชูรสเท่าไหร่ ต้องใส่ซอสเท่าไหร่ ต้องใส่อะไรเท่าไหร่นะครับ แต่ อาหารราคาแพงมักจะมีคำว่าอร่อยติดตามมาเสมอ ซึ่งไม่รู้มันเป็นจริงหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไม่ค่อยจะได้ไปทานเท่าไหร่ แต่ว่าอาหารที่ผมทำอยู่เนี่ย มันก็เป็น รสชาติของตามใจเราที่เรากินนะครับ ก็ มีเครื่องปรุงตามที่มีในท้องตลาดทั่วไป ก็คงไม่ต่างกับจากท้องตลาดเท่าไหร่ หรือเขาอาจจะใส่ ไวน์หรือใส่อะไรที่มันมีราคาแพงทำให้ต่างจากนี้นะครับ ซึ่งพวกนั้นอาจจะ ไม่ถูกกับปากผมเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้อง มากินแบบนี้เนาะกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองครับ แล้วโอกาสที่รอคอยก็มาถึงนะครับ ผัดคะน้าใบหยิกหรือผัดผักเขียวที่ผมรอคอยกับไข่เจียวนะครับ และข้าวหอมมะลิร้อนๆนะครับ ที่หุงเองนะฮะ มันอาจจะสู้ราคาของ ห้างหรูๆไม่ได้ นะครับ แต่ว่าความถูกใจและก็ความที่เรามีอยู่เนี่ย มันน่าจะสุดยอดสำหรับเราแค่นี้นะครับ ก็ถึงเวลาที่ต้องทานข้าวด้วยกันแล้วนะครับ ในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะสมกับเวลานี้ นะครับ ขอให้มีความสุข ทุกคนครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ